วิธีวิธีป้องกันแบบนี้แบบไหนคะเอาเอา soft
ลูกสอนอะไรสอน
เวลาเตะเตะมา
ตี รับ
อ่า แล้วก็ กราบเลยสี่สี่มุมสี่มุมเออ
ปัดลง
เออกราบแล้วไปเวทีอีกทีเออ
ที่ว่าคู่กันดูเลยเดียวกัน
กราบสี่มุมเลยสี่มุมยืนตรงกลางเวที สี่มุมสี่มุม
ว่าถ้าถ้า
ไม่ใช่
ถ้ากลัวปัดไม่ทันให้ให้ชักขาหลังลงแล้วแล้วก็เงียนมา
โค้งโค้งกราบ
โอเค
สี่สี่มุมสี่มุม
เมื่อกี้ที่ทำให้ดู
เอา ลองลองดูสิ
มาดูทำให้ดู
ปัดไปข้างตัว
นี่นี่นี่ตรงตรงเออนี่นี่นี่ตกนี่ตก
ไปแล้วก็ตรง
ซ้ายซ้ายตกไม่ใช่
ให้ตรงน่ะมันสี่ใช่ไหม ตรงตรงนี้ฝั่งหนึ่งด้านนี้ฝั่งหนึ่ง ด้าน
เออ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 โอเคโอเค
ว่าเขาฮุกมาอะไรมาให้เรายกหลบ
ท่านต่อไปครับ
ฮุกมาให้ยกหลบ
เชิญอ่า สีมาจากอุดรนะครับ อ่า คนนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา
เวลาเวลาฮุกให้ให้ไปข้าง
โอเค โอเค เชิญเลยครับท่านสีมา ก้มก้มอ่าโอเค
โอ้
อ่า
ไปเดี๋ยวไปไปไหว้ครูเลย
มันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมาข้างๆแต่ถ้ามาตรงให้ปัดลง
ต่อไป
เท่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 
อ่าหงทอง
หงทองเมืองไทย
หงทองเมืองไทย
โอเค
อ่าช้าๆลูก ช้าๆไปเดี๋ยวให้ให้น้องเขาถ่ายก่อนพอหงทองยังมีภาพ
พุ่งมาก่อนพุ่งมาก่อน
เยอะ
แล้วก็ผมลอย มา
ไม่รู้เป็นนี่ไอไม่ค่อยจะได้
แล้วก็ให้
อันไหนหลบ
กลับกลับกลับ ไหว้สี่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 ตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางสี่เออ ตรงไหว้เออโอเคเออพอพอพอแค่นั้น พอพอเอาต่อไปเอออ่า
ให้ยกเข่า
อันนี้เรียบร้อย
ให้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 มันชิดหมดเลยกัน
ท่าน เรียบร้อยหน่อย ไม่บู๊มวยนี่ไม่บู๊
มันจะกำหมัดแล้วถ้าเตะ
โอเคเอาอันนี้เม็ดพริกจากโคราชหลานย่าโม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 
มีการแขน
หลานย่าโม
ซ้อมมวยก่อนซ้อมประกวด
ก็ถ้าอีกข้างนึงก็เหมือนเดิม ดูมาบัง เป็นตั้งขาตั้งขา
ตั้งขาตั้ง
ต่อยมาต่อยมา Thank you โค้งสิโค้งมาต่อยโค้งมา มาตรงนั้นตรงนี้ ต่อยมาต่อยมาต่อยตรงโค้งโค้งอย่างนี้โค้ง
มือ
ไปต่อย I'm ready.
หงทองเมืองไทย เมืองหงทองไทยแลนด์ถูกไหม นะ
ของหนูจะเป็นแม่โขง
แม่โขงลาว
แม่โขงเข้าแถวนี้เลยค่ะ
เอายืนยืนคิวเลยเอา
เอาให้ตรงกับค่ายมวยกอสาครวิทย์ขยับไปตั้งอีกหน่อย ให้ตรงกับค่ายมวย
ตั้งตั้งการมวยตั้งการ
จุดมาจุด ค่ายมวยว
อสาครวิทย์ไม่เป็นไรให้การพูดให้ว่าวันนี้มวยหญิงจากสหรัฐอเมริกาได้มาเยี่ยม
เอายัง
ค่ะ พร้อมพูด
ต้องยกมือไหว้เลยป่ะไหว้ด้วย ไม่ต้องนะ แต่พอแนะนำนักมวยต้องไหว้นะ
ค่ะโอ้โห
เอายังนะ
พูดสิ
เอาเลยนะ
เอาเลยพี่อย่า ยินดีต้อนรับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ค่ายมวยวอสาวฤทธิ์ได้รับเกียรติจากนักมวยหญิงจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาด้วยกันประมาณสี่ท่านนะครับ ขอแนะนำท่านที่แรกเลยนะฮะ ท่านแมทริก โคราชครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เม็ดพริกโคราชยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านต่อไปคือท่านซีมา จากอุดรนะครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สามนะครับ
ซีมาอุดรนะคะ วันนี้ได้มาเรียนรู้
เยี่ยมชม
เยี่ยมชมนะคะ
เรียนรู้จากมวยดาววอสากรนิดนะฮะ
ค่ะ อยู่ที่
ค่ายมวย
ค่ายมวยนะคะ
วอสากรนิดนะครับ
วอสาครนะคะ
ท่านที่สามคือท่าน หงทองจากไทยแลนด์นะครับ แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะเบญจมาพรหงสกุลค่ะ แล้วก็เป็น
ชื่อมวย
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 หงทอง
ทองเมือง
หงทอง
หงทอง
เมืองไทย
เมืองไทยค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับ มาจากประเทศลาวครับ ท่านแม่โขงครับ
แม่โขง มวยลาว
ข้ามมาเมืองไทย
ข้ามมาเมืองไทย
เพื่อมาโชว์ศิลปะมวยไทย
เพื่อมาโชว์ศิลปะมวยลาวและมวยไทย และดีใจที่ค่ายมวยว
สาคร
วสาครมิตร
อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอย ยี่สิบสอง ค่ะ
เยอะ
ขอเชิญทุกท่านนะคะที่ฝั่งลาวมาเยี่ยมที่ค่ายมวยไทยนี่รับสมัครนักเรียน
ถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้อีกหน่อยก็จะซ้อมก็จะซ้อม
ทุกวัย
ทุกคน
ทุกคน
ทุกท่าน
แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไทยรัฐ
เชิญเด้อพี่น้อง
รวมทั้งประชาชน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญขึ้นเวที
ชาวไทย
หรือ
เลยครับ
ด้วยค่ะ
เอากล้องของเราก็ได้
อ่าเชิญเลยครับ
ต้องเปิดต้องเปิดเพลงด้วยไหม
แป๊บนึงนะ
เอาเปิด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 เพลงเปิดเพลงเปิดเพลงเพลงก่อน
ให้ เปิดเพลงก่อนนะข้าน้อยไหวเออ
เดี๋ยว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 เราทีวีเราจะมาเอาจับภาพจากกล้องแล้วจะได้ส่งให้
อ๋อเหรอคะงั้นรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บรอแป๊บ
จะง่ายกว่า
เออถ้างั้นยืนยืนคุยกันก่อนเนาะอ่ะ
ยืนยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
คุยกันก่อน
มีความรู้สึกยังไงคะวันนี้ได้มีโอกาส
อ่าไลฟ์ไลฟ์สดเราคุยให้เห็นติดป้ายวอสามคนนี้ด้วยลูก
มาที่ ค่ะ ข้าน้อยกับภูมิใจหลาย ๆ ที่ได้มาเยี่ยม
อ่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์เลย
เมืองไทยเนาะแล้วก็ได้มารับตำแหน่งนางสาวบ่แม่นนางสาว
เอ่อ มิสซิส
Missus ก็คืออายุน้อยลงหน่อยนึงค่ะนะ แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็มาโซสีมือบ่แม่นงามอย่างเดียวบ่แม่นเก่งอย่างเดียวต้องจังซี่ ไม่เอ่อคุณพี่บอกว่าเราเป็นสตรีเราต้องป้องกันตัวด้วย
อ่า
สตรองค่ะ
Strong
มีสตรี
Strong
ต้องป้องกันตัว
แล้วก็สตรอง
Strong
protect
ค่ะ
ป้องกัน
myself
งามทั้งในและทั้งนอกแล้วก็แข็งแรงด้วย
ใช่
ถ้าอ่อนแอ บ่ต้องอ่อนแอ
ใครมาเรานอก
น็อกน็อก
ต้องต้องเป็นศอกเลย
สอบ
เออ
ดีจระเข้มันไม่ป่า จระเข้ฟาดหาง ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณโต
ค่ะขอบคุณค่
อ่า
ขอบใจหลาย
ะ
ๆ เด้อที่ให้ข้าน้อยได้มาเยี่ยมยาม
ให้ความรู้นะคะค่ะ
ได้ได้
ก็ใครที่เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นเรื่องเป็นราวก่อนเนาะเอาเป็นใครที่อยากจะมาเรียน
โอเค เอาตัวไม้ซะประวัติ
มวย ไม่ไม่อันนี้แหละเหมือนกันไม่เป็นไร ให้ติดต่อได้เนาะอ่ะ
ค่ะใครที่
สนใจ
สนใจที่จะมาเรียนการการ
เรียนมวยไทย
มวยไทยนะคะก็มาเชิญมาติดต่อที่นี่ได้เลยนะคะไม่ว่า
ค่ายค่ายมวยเลย
ค่ะ
เรามีที่พักด้วย
ค่ะมีที่พักด้วยนะคะ
ได้กี่คนคะ
ประมาณสามสิบคน
ของ
สามสิบคน
ค่ายมวย
วอสาคร
วอสาครฤทธิ์
วสา
ห้องพักแอร์นะคะ
สาครฤทธิ์ฤทธิ์นะคะ
โฮมสเตย์
จะมีโฮมสเตย์ที่พักอะไรมากมายเลยนะคะค่ะ
วอสาครฤทธิ์
เด้อขอเชิญเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวและประเทศอเมริกา
ก็
ทุกวัยบ่ว่าแต่ เพศชายเพศหญิงเพิ่นต้องการมีบ่อนพักแล้วก็เจ้าของเพิ่นก็ใจดีใจดี มาเด้อมาชมเบิ่งแล้วสิถูกใจแล้วติดต่อไผก็ได้ ติดต่อแม่แหม่มก็ได้ติดต่อเพ่นก็ได้ติดต่อข้างในได้
และค่ายนี้การันตีได้เลยร้อยกว่าปีแล้วค่ะใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ร้อยกว่าปีแล้ว
โอเค
ค่ะ
เป็นค่ายมวยโบราณครับค่ายมวยโบราณ
อ่ะเดี๋ยวขึ้น
ค่ะสำหรับเม็ดพริกโคราชนะคะก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกหลานนะคะชอบอาศิลปะมวยไทยก็อย่าลืมติดต่อค่ายมวยนี้นะคะนี่นั่นคือเอ่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็
อ๋อโอเค
ค่ายวสาครฤทธิ์ขอฝากชื่อไว้ด้วยนะคะ
ค่ายนานไม่นานดูจากนักมวยเลย
อ่ะไปยืนตรงนั้นอีกทีหนึ่งได้ถ่ายกล้องเลย
เอ่อท่านผู้ชมครับ เอ่อค่ายมวยนี่นานไม่นานก็ดูจากหน้านักมวยแล้วกันนะครับสุดยอด
มีแต่สาวปิ้งปิ้งได้นี่นะ
อย่านะคะเราเป็นสตรีเราต้องสตรอง
ซกมวยหลายก็เลยว่าเป็นจังซี่ค่ะสตรอง
แล้วก็ต้องมีสติด้วย
บ่แม่นเป็นสตรีละล่าเด้บ่แม่นเป็นสตรีละล่า
นี่นี่ ถ้าถ้าเกิดว่าจะมาชกมวยไหวไหมนี่นั่นหน่วยก้านหน้าหน้าเอานะ
ได้
พอท่าทางแบบ
แต่ให้ให้ผ่าน
ได้
สู้ดิ
ได้
ให้ผ่านกองประกวดเรียบร้อยก่อนได้ไหมคะ
ได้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 ไม่ไม่
โอ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่
หน้า
จะยับเยินซะก่อน
ไม่ไม่ ถ้าท่าทางมันน่าจะเป็นขึ้นเวทีได้เนี่ย
ได้
ใจเอาไง
แต่บอให้ขาน้อยไปเอ่อไปเอ่อโปรตุเกสกลับมาก่อนสิขึ้นห้าน
โปรตุเกส
เออ
เป็นนางงามโซ กลับมาแล้วจึงสิขึ้นห้านมวยคันสิไปเดี๋ยวนี้ย่านหน้าพัง
เออ
<laughs> ย่านสิบ่งามให้กลับมาแต่อันน่ะไปไปแข่งนางงามอยู่อันโปรตุเกสมาก่อนแล้วสิขึ้นห้านโซ
พี่พิมพ์คะ มูลนิธิ Star of สยามเนี่ยอยากให้ทำอะไรเราทำให้ได้นะคะ <laughs> เพื่อเผยแพร่ทุกอย่างกีฬานี่ติดกีฬาใช่ไหมท่าน
ใช่
ถือว่าเป็นกีฬาเพื่อจะให้เด็กห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ
ใช่ค่ะ
แมน
ดีกว่าไปเล่นอย่างอื่นเล่นคอมพิวเตอร์หรือเล่นเล่นเกมมันติดมันก็ไม่ดีแต่ว่าเรามาซ้อมกีฬาดีกว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งป้องกันตัว
แมน แมน ดีกว่า
ได้ก็ได้เลย
ได้ทั้งความ
ได้
ได้ก็ได้
งาม
ค่ะสุขภาพดีด้วยค่ะ
ได้ก็ได้เลย
Healthy live life healthy and beauty
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ติดต่อเข้ามาได้นะคะใครที่สนใจเรียนติดต่อมาแหม่มทีวีได้เลยหรือที่ค่ายเรานะคะ
ยินดีบริการเต็มที่
ค่ะ
ช่วยถอยไปที่ตรงนั้นหน่อยเพื่อเขาจะได้ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะได้ขึ้นถอยไปตรงนั้นเลยยืนยืนนี่รอ
เพลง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 
ก็จะเดี๋ยวเปิดให้
ของชื่อเราชื่ออะไรแล้วลืม
มาตอนนี้น้องตูนพอละน้องตูน
อันนี้ยังจะ ไป
ไม่ได้เปิดเพลง
แค่สดอยู่
มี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 
เอาพอพอหรือยัง
เดี๋ยว
พอหรือยัง
มา
ป้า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 
พี่แหม่มพี่แหม่มจะได้จบรายการสดสดพอยัง
ไปขอไอ้ไอ้นี่หน่อย ไอ้
พอแล้วค่ะ
ไอ้จากเจี๊ยบจากเจี๊ยบเจี๊ยบ
อ่าพอแล้ว พี่พี่พี่แหม่มต้องอำลาสดไงบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราจะ
บายบาย
ไปไหว้ครูก่อนนะคะ
เอาไปไปขอเจี๊ยบมา
อ่ะ
คลิปต่อไปค่ะ
ขอรับเป็นลูกศิษย์ด้วยค่ะ
ขอวิดีโอได้หน่อยนะคะ
ใช่ใช่
วิธีวิธีป้องกันแบบนี้แบบไหนคะเอาเอา
ลูกลูกหน่อย เอาลูก
soft
ลูกสอนหน่อยลูกสอน
สมมติเวลาเตะเตะมา
ตี รับ
เราให้ปัดต่อยต่อยมา ให้ปัดปัดลง
ปัดลง
เนี่ย
อ่ะพี่มานี่ พี่ว่าคู่กันดูเลยเดี๋ยวกันทำตาม
เวลาเวลาเขาต่อยเราอะน้องแหม่มเราถ้าเราไว
หรือว่าถ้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 ากลัวปัดไม่ทันให้ให้ชักขาหลังลงแล้วแล้วเรียนมา
โอเคไฟ
ชักขาหลังลงเนี้ย
อ่าลองลองลองดูสิ
ปัดออกให้ให้หนูฝึก
โอเค
ให้ปัด
โอเค
ปัดไปข้างตัว
เอาเราข้างตัวข้างตัว
โอเค โอเคโอเค
มือตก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 
มือต้องนี้ตลอด
มือต้องไปเรื่อยๆเลย เวลาปัดมือมือมันมันเออ
มือเหมือนเดิมวางค้างไว้
เออ เออ
ก็ ถ้าสมมติว่าเขาฮุกมาหรืออะไรมาให้ให้เราโยกหลบ
โอเค
ฮุกมาให้โยกหลบ
โยกล็อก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 เอา
ฮุกมา ฮุกมาให้โยก
เออ
เวลาเวลาเวลาฮุกให้ให้ไปข้างๆสามสอง
โอเค
ฮุกฮุกเวลาฮุก ฮุกให้ให้ให้ต่อยไปโค้งตรงเนี้ย
โอ้
ใช่
โอเค
แค่แค่ให้สายต่อย
ฮุกให้หลบเอามันจะง่ายกว่า เพราะว่ามันมาข้างๆ แต่ถ้าหมัดตรงให้ปัดลง
โอเคโอเค
มันจะลองต่อย ถ้าฮุกฮุกให้ฮุกให้หลบ
ไอ้ใครก่อนนะพี่
โอเค
ให้หลบ
ฮุกให้หลบถ้าหมัดตรงให้ปัด
โอเค
ฮุกก่อน
โอเค
ฮุกแล้วก็หมัดตรง
ต้องออก
โอเค ฮุกมาก่อนฮุกมาก่อน
อ่ะชกมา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  อ่ะชกมาสิ
อยู่ตรงแบบไป
วิ่งไปดูนี่ไอ้ไม่ค่อยจะได้
เปลี่ยนนี่เป็นฮุกบ้าง
อันไหนหลบ ว้ายตายแล้ว ไหน
เอาไป ป้องกันเตะ
มา
อ่ะดูนะ
สมมติเตะมาให้ให้ยกเข่าบัง ให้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 มันชิดหมดเลยจะได้กันกันทั้งตัวทั้งขา
อย่างนี้ตัว
ใช่สมมติมือเตะ มันจะกันหมดเลย ถ้าเตะสูงหน่อยก็จะกันแขนด้วย
อ๋อ I see
ใช่ใช่ถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่กันโดน
นี่กันขา
เอามือคนละข้างแขน
อ๋อ
ที่ที่ว่าอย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 ่าต้องตัวอย่าต้องตัวตัวเฉยบางยกขาขึ้นมาบังยกยกมา เออยกยกอย่าต้องตัวยกยกเฉย เออ
งั้นจะข้ามไหน
เออนั่นแหละเออ เออเออ
เดี๋ยวดูเขาก่อน
ก็ถ้าอีกข้างนึงก็เหมือนเดิมค่ะ ยกมาบัง
อย่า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 ย่อตัว
เป็นตั้งขา
ยกขา ยกขาเฉยอย่าย่อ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 ตัวย่อไม่สวยอย่าอย่าย่อเออ เออนั่นแหละ เออ มืออย่าตกมืออย่าตก เออมืออย่าตกเออ
พี่พี่ต่อยมาต่อยมา
Thank you
โค้งสิโค้งมาเออต่อยโค้งมา
มือคืออีกคนนึงครับ
ได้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 
มามาตรงหน้าตรงไหนพี่ ต่อยมาต่อยมาต่อยตรงโค้งโค้งอย่างนี้ โอ้ย
น้อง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 จากว่า
มืออย่าตกมือ
เดี๋ยวเรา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 นั่งอยู่แถวด้านหลังให้น้องตูนเนี่ยรำมวย แล้วคุณน่ะ
ตั้งฉาก
ค่อยๆจับสังเกตตามแล้วจะบันทึกเทป
เริ่มครับ
ตั้งขาสวยหน่อย
อ่ะ
ไม่หรอ
เราก็ได้มา
อย่าอย่ากางมากนะอย่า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 กางมากนะ
ได้มาเรียนรู้นะคะ
เอาอ่ะ
มวยไทย
ค่ะ
ที่ค่าย
ได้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 เออได้ได้
วสาครฤทธิ์นะคะ มีความคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ถึงไม่ได้ไปใช้ประจำวัน แต่เราถือว่าเป็นกีฬานะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ายมวยวสาครฤทธิ์นะคะ ค่ายที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วเป็นร้อยร้อยปีนะคะ เกือบจะสองร้อยปีแล้วนะคะค่ะ แล้วก็ดิฉัน
หงทอง
หงทองเมืองไทยค่ะ ดีมากๆค่ะ แข็งแรง สู้สู้
<laughs>
น้องเด้อนี่เด้อนี่เด้อเม็ดพริกเมืองโคราชเด้อนี่ลองมาฮัดก็ค่าย
หลายอย่างโม
วอสาครฤทธิ์เด้อใครมีลูกมีหลานเนาะไม่ใช่ว่านั่นอย่างเดียวหนึ่งสุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตแข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติด
อ่า
แล้วก็ทำให้
ร่างกายแข็งแรง
กีฬา ทำให้เป็นอะไรนะอาจารย์
ป้องกันตัว
ป้องกันตัวเขาจะได้ไม่มาชุดเขาจะได้ไม่มาทำลายเนาะพี่น้องเนาะลูกหลานเราจะได้ปลอดภัยมาเด้อค่ายวอสาครฤทธิ์เบอร์โทรศัพท์เอาโหลดไปให้ดูจังหน่อยดูไป
โหลดหน่อยอ่ะ
มีสาวลาวด้วย
หมดดู
เงียบ
เอาต่อไปแม่โขง
มาที่นี่แล้ว
แม่โขงมวยลาว
แม่โขง
อเมริกัน
ยาวเจ้า
ขอเชิญทานพี่น้องทั้งลาวทั้งไทย ทั้งลาวทั่วโลก
ไปทั่วโลก
Come on.
สนใจ เชิญติดต่อค่ายมวย วสาครที
ฤทธิ์
ฤทธิ์
วสาครฤทธิ์
บางกอกไทยแลนด์ ลาวมวย ไทยเอลาว มาเด้อสู้ๆ
อ่าซีมาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะซีมาอุดรขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณและอย่าลืมนะคะ
strong.
มาเล่นกีฬาด้วยต่อยมวย
ค่ะ